สบายดีป้าลุง
กินหมูก่อนเด้อ
อ่ะชิมเบิ่ง
ตักใส่ถ้วยไว้ให้แม่ใหญ่เลย
อ้าวบัดจับถือตัวบอลผิดปีก
ห่วยจ่อย ตัวดวงบ่ดีเอง
ตัวหอมพอ
เต้งหูว่าปิดปีนี่ยันจับถือตัวปิดอยู่ เฮ้ยตักไปให้แม่ใหญ่นะ
พอ
ตักออกนอกบ่
สามพูด แม่เขาลุงกับป้าแน่ แล้วก็พูดอีแม่แน่แล้วก็พูดเท่าแน่
ให้หวาน หมดพอยังวะ
เอาตัวนี้ออกนอกก่อนพอบ่เอาอีก
เอาอีกแล้ว
ไปเนี่ย
บ่แล้วก็เอาไว้เนาะ เอาหมดเอาไป
เขา
ชิมเพิ่งก่อนชิมมันลง
บ่บ่ต้องเอาที่เขาครับ
เราไปกินสิเอาใส่
เออ
เอาน้ำเมียนให้เขาป้า
อันนี้พูดเอาไว้
นะ
เค็มหรือแซ่บซะจอย
จะว่าก็สิจางว่ะ
พอเนาะ
เอาเบิร์ดนั่นเนี่ย
เอา
จะตักลงไปบักละลายหนึ่งอีแห่สิกินเบิร์ดดิ
สิเบิ่งดู
ได้อยู่ที่ไหน
เออพอแล้วก็ใส่ถ้วยหน่อยไปเอาตัวน้ำ ของอ่ะแม่กินเนี่ย ยักน้ำใจจ่อย
นะ
จ้างเลยนะ
ขนาวเห็ดนะเข้ม
ขอยันมันเค็มขอก็ใส่เกลือน้ำเดียวกับเป็นนัว
โอ้ย ใช่คิดทาง
ต้องเค็ม
ยังจ่อย
จางปะ
หรือสิตามสิบ่เนี่ย
สวัสดีป้าลุงก่อน
ก็บอกขัวปะ
สบายดีพี่น้องมันสุกเลยได้ซะจอย
นะ
ชิอุ่นบ่
รอสวัสดีป้าลุงเลย
ต้องขอบคุณพี่ใหญ่ทางกรุงเทพน้องคนซื้อมาฝากยังไม่ได้แก่เลยพี่เอ้ย
สบุรี
สิ
อ่ะ
ชลบุรี สิพอเดือนเลยบ่จัก
เฮ้ย รู้จักการแข่งกับข้าว การแข่งกับคานคอยหันกล่องมาหาจับเพิ่นอยากสบายดีป้าลุง
เฮาว่าปลาซิวเลยพี่น้องเพิ่นว่ามันบ่แม่นฮะ
ปลาแซลมอน
บ่แม่นก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องเฮาก็บ่จักเนาะ แต่สำหรับเฮาเบิ่งมันสิคือปลาซิว
อ่า ปลาเซลไปจังหวะ
ยังแม่
ขวบยาว
อาจารย์นะ มีแล้วบ่
ก็แม่เขาเบิ่งมือก็จะปลาซิวปลาซิว
ปลาซิวเนาะขอเนาะ
อืม
แต่เขาเจ้าว่าบ่แม่น
อืม
เราจะไปจ่ายข้าวจ่อยคนละซี่เลยเจ้ากับข้าวจ่อย
นะ
คนละซี่
ยังคนละสี
ซี่หนา
เป็นหยังเออข่อยดำ เพิ่นขาว เฮาสิบ่มีการเอาไว้กินของหมดเลยเด้อนี่
เฮ้ยมันบูดไปยัง
โอ้มันสิกินบ่เบิด
เออ
เอาไว้อีก
เอาเอ๊ะ
เอาอีกบ่
เหรอ
อยากกินบ่เบิด
โอ้ เผ็ด
มันสิเป็นขี้เงิน โอ้ยหมอนี่เห็ดหกสกปรกนะ
เห็นเห็ดอยู่กันยัง
เจ๊แสดงวงสูตรกินนะ
มุดเขาแล้ว
เหาะเฮ้ย
บ่อ่านมา
เฮ้ยเจ๊
ได้ไหมนะ
งัดข้าวปุ้นเฮ้ย
มึงกินกูกินเผื่อนะ
เอ้ามึงบ่กินกูกินเผื่อเด้อพอ บ่พอเด้อเฮ้ยบางพริกนะ
พอมาแล้ว
เจ๊งดกินได้เดียวนี่นะ
มาแล้ว
มันหลุดหุ่นบ่
ใส่เยอะ
ห่างท้องไว้สงกรานต์
ไปกินสิ้นมืออื่นไปได้บน
นี่นะเนาะ
ว่าง
อืม แป้งโน่กับบ่ใส่รสดีกับบ่ใส่
ไม่ใช่
ตำใส่มะเขือบ่ซะต่อ
เออ
สูตรใหม่
มะเขือม่วง
สูตรมาพี่น้อง
เอาเสียไหนมัน
ในอ่อนได้เสีย
อย่าปาดเลือดลงน้ำได้เฮ้ยอีจ่อย
มันสุดแซ่บ
อืมก็บ่แม่นพี่ดิบ
พี่น้อง นี่อะไร เฮ็ดแต่เฮ็ดแต่เฮ้ย
กินจะเอากินเอาไป
มีเหลือ
ปาดไปยัง
มาลอย ช่วงหน้าได้ไหม
จงแกงหน่อไม้ไว้กินในเด้อหน่อย บ่มีจงพี่น้องเอ้ยสิกินเบิด
มึกไปหาใหม่พี่น้อง
สิมาจากโมง
อ่ะ
หายังอีกเพิ่น
น้อง
ปลาเธออีจ่อยมึงสิใส่พิลึกได้
บ่ได้พิลึกแป้งนัว
พอแล้วเฮ้ย พอปลา
เน้น
ไป ยอดก็จอยแซ่บ
ช่างไป
พ่อเนาะก็จอยตำเนี่ย นัวแซ่บ
บ่ค่อยเหลือบ่
แซ่บนำเปิดแป้งนัวนี่วะ
เออ
เน้นๆไปสองบ่วง
แซ่บแซ่บหน่อยก็แซ่บหน่อยพี่น้องใส่ลายก็แซ่บหลาย
ใส่หน่อยก็แซ่บหน่อยใส่หลายก็แซ่บหลายนางวะ
แกงหน่อไม้เจ้าว่า
นี่ดอกนี่ดอกโหยก็ม่วงพ่น
จะจอสองปอง
เอาทั้งแกงน้ำใหม่นะใส่โลนึง
แกงหน่อไม้อะไร
โอ้ยปวดท้องพอได้เจอ
เออ โหนทงนึง
กองเชียร์ถากิน
อ่า
หัวยุ่มยุ่มแล้ว ตีตีท้องเซน ไปให้แม่ใหญ่กินลูก เอาไปให้แม่ใหญ่
ไม่ใช่ว่าสิเอาบ่จะเอานะ เป็นจังได
สุดยอด
แต่สุดยอด
จังซี่
จังสีก็จังสีจังสี
ที่อาอันนั้นใส่
บ่มีน้ำบ่เฮ้ย
อืม
ดีแล้วบ่มีน้ำฉันมันสิจาง
เออ
ตำใช่หรือเป็นหยังปลาซิว
อืม มันเคยไปยุกกินรถ
คือแสบมือวะ
มือบาดนิ้วก็
ไปเอาน้ำเย็นอีกมั้ยเอามาจะกระตุกกระขวด
ขวดหนึ่งก็พ
ขวดหนึง
อย่านั้นแต่มันเย็นบ่ทัน
ได้มาบ่
ยั่วๆพี่น้องหมุดจอเลยจ้าซีมือเจ็ดจ่อยคนกันเองหัวแดงเพอเวอร์เกือบ
แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง น้อย
สู่กับเจดำ พี่น้องเอ๋ยเจดำกับหัวแดงก่อนนี่หับสมัครคนเห็นหน้าดูกัน
ไปปลูกตรงนี้
เป็นวัด
ตาม บ่ป้า
บ่พอน้ำเก๊กฮวย
สงกรานต์นี่สิได้ม่วนอยู่บ่ซะ
มันวัดลงคอกินน้ำแต่เด็กอย่าเฝ้าอื่นน้ำลาย ส่วนนะมันสื่นปากค่ะ ไม่ได้เป็นอย่าง
เอา
กลัวแม่ขนุนล่าเอาสะโลด
ยังมีอยู่
จอยว่าตามนะ
มาพี่น้อง
เอาส่งในรถเนาะพี่เนาะ
ช่วงนั่นแหละมันจังเจ้าสู้
เอาไอ
คู่นางไอ้ไอ้ขับถูกไอ้เฮ้ย
อย่าว่าเป็นโค
สบายดีพี่น้องกินตำนำกัน
โควิด
วิดนี่เราเว้นแล้ว
โควิดมันก็สิติดสาวจ่อยนั่นละก่อน
จอยแล้วก่อน
เออ
ก็สิติดน้ำกันหมดเลย ลอยบ่กินบ่ลอย
อยากรับอยากรับอยู่ยากลุ่ม
เอาย่ำหมักแตงกัวหาธง
ยักหมักแตงกัวสองถุง
เอ้า
อ้าวลดลงว่ะ
หาธง
หาถุง
ขึ้นโหลดลงเฮ้ย
เอาใหม่เอาใหม่
เนี่ย
หาถุง
ข่อยหมักแห้ง
ขอยหมักแห้ง
มาเลยแม่เฮ้ย
หมักแตงกวา
หมักแตงกัว
เจ้าบ่กินบ่เด่น
กินก่อนเอาลูกก่อนลูกก็หน่อยสอนกัน
เป็นเรื่องนะ
อืม
ยังได้แซ่บบ่ บ่วงชุมโตเห็ดใช่ไหมเฮ้ย วานกับเอา
ยังเว่าอยู่เนาะ
แม่งขนุนห้ามเฮ้ยนี่ ใหญ่กับบ่แม่นน้อยกับบ่แม่น
มาติ๊กเปิดเน็ตนะเนี่ย
เดี๋ยวพระแม่ถ่ายคลิปกันลูกหล่ะ
ไปกินแล้วแล้วเอาลานไปอาบน้ำเด้อใส่เสื้อกล้ามนะ
เอาน้ำ
อย่าว่าเอาส่วนมันไปโลด
แม่มันบ่ใส่มันอายนม
ยัง
อืมไปเสียไป
มาบ่ไม่บอกคุณ
ใส่เสื้อกล้ามมันจังเย็น
ใช่
อันนี้ไม่ใช่เนาะ
เอาสิใส่ให้คนนี้
เขาเจ้าผ่ามาหา
ปลาเพียงเนี่ย
ก็สดิดิ้นให้
ปลาซิว
เบิ่งนะว่าบาซิว
แซ่บ
กินแล้วพากันประกวนปลาเด้อ
ตอนปลาทางเลยเนาะ
มันโม่เหมือนเขา
โอ้ยเด็ดเด็ด น้ำบางใหญ่แค่นอนน้ำขี้ต้มแห้งหอดเนาะชิน
สี่ห้าคน สี่ห้าคนว่างน้อยๆน่ะส่วนเอาส่วนเอาโลกปลาน่ะ เขาจะเอาขึ้นช่องทางพอ
ใช่ไหมคะ
จะไปส่วนเอา
ปีนคือสิเป็นอย่างนี้พี่น้อง
บ่มี
ว่างไหนเดี๋ยวนี้
อ้าวโมง
ก็ว่ายังว่าบ่มีปีน โม
ครับดีพี่น้อง
น้ำเย็นพี่น้อง
ผักเฮากับเป็นจานพร้อมเป็นผักพร้อม
เอาตัวบางงานเลยดิเนี่ย
ก็ให้เซลกี้กินอีจูเนียร์เรียบร้อยเบิด
ที่มันคือเป็นแบบนี้
เดี๋ยวไปเห็นยัง
ครูเรียนไม่ทำเอง
มีพลังมากินน้ำพี่น้องเอ้ยบอกบูเรื่องเลย
สองบ่
จะภาษายัง
สองคน
ตกลงที่มันจะประเทศใด
เฮาบ่เว้าบ่ปากบ่ แซ่บบ่แซ่บบ่ให้เว้า
เอ้ยสมัรโดบ่
เพิ่นก็เลยบ่เว้าบ่
จ้าอยู่เฮ้ยพลัง
หูจักแต่โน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 
แซ่บแห้งพี่น้อง
พนักก็
พลัง
เว้าเล่าเป็น
พลังว่าเล่าได้นะพี่น้องเอ้ย ใส่โรตีอีกจังหน่อยเนาะ ขัวแมง ขัวแมงจีนูน
มันสิยากยังกันใส่รสดีก็มาห้อยจัง
โอเคจะไปสั่งเอาเด้อ มันเย็นจะไม่นานจัน มันเหนียวนะ
อ๋อกังหูกูมึงใส่จักหน่วยจ่อย
มันฮ้อนลูก
ปลานี่อันนี้มันสิออกหวานๆนะปลาเนาะ เข้าใจน้ำตาลน้ำบ่น้ำเชื่อม มันหวาน
หมักแบบนี้แล้ว เขาได้ปลาซิวเขาก็มาเห็นแบบนี้ที่เขาเห็นเป็นแบบ เขาจะเห็นอะไร
มาถอดบ่
ปลาซิวเขาเจ้าว่าปลาซิวใหญ่ เจ้าจะเป็นบ่
บอกที่
ปลาซิวเจ้ามาจำ จำเครื่องก็ยังใหญ่
ไหนๆเนี่ยนะมันจึงตายนะ
มีเฮ็ดเกมสิขักเยอะเลย
ประมวลถ่ายเฮ็ดเค็มมัน ซื้อมื้อนั่นเด้
เบิดงบมาเนาะเขามาปลูกใหม่
เก็บเค็มนะ
ใครอยู่อีจ่อยมันกินข้าวเช้ามื้อนี้ มื้อก่อนตำโลครึ่งกูจะ กินสี่คนนะพลัง มันเห็ดเกลี้ยงตับ มองบ่ได้กินข้าวเช้า
บ่เป็นตะ
มึงกินกันยังไง
บ่เป็นตะแกเนาะแมงกะโดนนี่แกปีกแล้วมันดำเนาะ
มันดัง
ว่า
เฮาบ่แกนะมันบ่ดำ
ข้าวห้องใช่
กินในเฮือนไม่เฒ่าอันนี้สัก
มันหวานเนาะ เข้ากันดี
มาแต่หาหน่อไม้
มา
บ่กินบ่เฮ้ย
เป็นไงเลย ตัวมีมังคับเลย
อืมกินเถอะ
อีจ่อยจะไปกินในเสียใจได้
ให้ฝรั่งกินซะพี่น้องเอ้ย
มือกูลงไปตั้งหลายตอนเนาะ มึงเสียใจแน่ๆมึงกิน
เอาไปยัง
กินเองอีกนะ ไว้จ่อย
โอ้คักอีหลี สังเกตน้องมอดบ่ปากว่าจา
อืม
สดงัดอย่างเดียววะ
ไปบ่แค่พี่น้อง
มีพลังอยู่สองมีขาอยู่คนหนึ่ง มีเราเทิงอยู่คนหนึ่ง เราไต่
บ่ผู้ไทย
เออได้
มีครูแบบบ่
มันคือแบบมันนี้เนาะ
อื้อหือ
ที่เงียบเงาแน่เพราะว่าบ่หลายคนเต็มเตียงคือแต่เก่า
อืม
ปกติจนบ่มีหม่องเข้าเนาะป้า
รถ เปลี่ยนคิวต้องคิวสอง
น่ะ
คิวสองบ่
คิวสอง
กำลังสิเดินทางมาบ่
ขนาดเรียกกินเรือกับเรือได้คิวแรกนะ คิวสองนะมันสิว่าแต่คิวแรก
เฮาฮู้เด้อคันเฮาเขาคิวแรกเฮาฮู้ว่าสิมีคิวสองคิวสามเฮาสิจัดให้เบิดให้เพิ่นเพิ่มมั่ง
มาแล้ว
ยังมา
อ้าง ฮักฮอดหวังเก้าโมงกว่านี่
จากแล้วเธอคนบ่หลายเอ้ย คือว่าคนบ่หลายนะคิดว่า
นั่นอยู่
บ่ทางมันก็จับมันมาบ่จัก
บ่ว่าคำบ่บายมันก็บ่ได้ปัก
หมายความ ไปกับเอาหนูหน่อยไปนำ
เพิ่นว่าบ่
เออ
คักอีหลี
บ่ไปอมมา
มันมาทางป่าเราก็มักกันมาจากมันนั้นมันหวาน
บ่มักบ่สิ
มันหวาน บ่อยากนะ
ปากหมักหวานแซ่บน่าจะเนาะ มึงสูบเขาเด้อมึงอย่าเอาออกเด้อมึงสูบเขาซื่อ
สู่เขานะใครเด้อเนาะ
แซ่บให้พี่น้องให้อะ
การชิวออกนี่พากันหนีไปหนีมันเลยนี่
อืม
โอ้ย
พักบ่พี่น้อง
แซ่บเลย
เอา
มึงหมักเลยดำ
เจ็บเลยเคยละเหรอ
ผักมืด
เอ้า คือว่าพักบักลายเบิดยำได้วะ
อืม
เออ
เอาออกมาหมดบ่
พักเบิดสิไปเก็บพักบ่ล่ะบัดนี้
เก็บผักเลย
คือว่าในตู้เย็นน่ะบ่
ได้นะพี่น้องเอ๋ย
ภาคนะเคย
ตั้งที่แล้ว
ผักเบิด
เคยละกับอันชาวโจ้ย
ก่อนคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งภายในเลย สุขุสุคนพี่ของเตงพี่ต้องเปิดไปแล้วสบายดี